พี่ประภาสครับ หมายถึงว่าถ้าปีไหนมีค่าส่วนลดน้อยเราก็หยุดซื้อและเลือกอัดในปีที่มีส่วนลดเยอะใช่ไหมครับ อย่างเช่นในรอบ10 ปี
ไม่ใช่ครับ <coughs> คือหัวใจเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีกระแสเงินสดนะเข้ามาทุกเดือนนะครับแล้วเราจะบอกว่าเอ้ยเรารอวิกฤตแล้วเราซื้อทีเดียวอะไรเงี้ยพี่คิดว่าไอ้10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่เชื่อว่าผลตอบแทนเราจะแย่มากๆนะครับ
อืม
เพราะว่าเงินเนี่ยต้องสะสมอยู่10 ปีอยู่ในบัญชีออมทรัพย์อะนึกออกปะบัญชีออมทรัพย์อยู่10 ปีอะแล้วจู่ๆมาลงทุนซื้อในปีที่เกิดวิกฤตอยู่ปีเดียวอย่างเงี้ยแล้วจะสร้างผลตอบแทนที่แบบ
ครับ
ในระยะยาวนะที่ดีๆได้พี่ว่าก็ยากมากนะครับ <coughs> คีย์คืออย่างนี้ครับการซื้อหุ้นที่มีส่วนลดเยอะๆเนี่ยอย่างที่บอกว่า VI เนี่ยจริงๆแล้วนะครับเราเนี่ยไม่ได้ดูตลาดรวม
อืม
ไม่ได้ดูว่าเซ็ตตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เซ็ต 1,500 แล้ว 1,600 แล้วไม่ได้ดูครับไม่สนใจเลยไม่สนใจเลย เราเนี่ยสนใจแค่หุ้นรายตัวเท่านั้นว่าหุ้นรายตัวแต่ละตัวเนี่ยนะครับเขามีส่วนลดเท่าไหร่ ในช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นภาพรวมดีมากๆอย่างตอนนี้นะ
อืม
1,500 1,600 จุดนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าหุ้ยตอนนี้หุ้นแพงหมดแล้ว อันนี้เป็นคำพูดที่ตีขลุมแล้วก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด นะ <coughs> ในความเป็นจริงเนี่ยการที่ตลาดหุ้นเนี่ยมันสูงมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าภาพรวมอะตลาดหุ้นแพงใช่ไหมใช่ มันแปลว่าภาพรวมมาตลาดหุ้นแพงมันคือค่าเฉลี่ยของหุ้น700ตัวในตลาด สรุปแล้วมันแพงแต่ในความเป็นจริงหุ้น700ตัวนี้บางตัวแพงมาก ใช่ไหมบางตัวแพงมากบางตัวแพงโคตรๆนะบางตัวแพงมากๆมากๆบางตัวก็ยังมีถูกอยู่
ครับ
พอเฉลี่ยแล้วเนี่ยแพงมากๆบวกแพงมากๆบวกแพงมากๆบวกถูกบวกถูกบวกแพงมากๆบวก fair price บวกราคาปกติบวกแพงมากๆเฉลี่ยแล้วทั้งตลาดกลายเป็นว่าราคาแพงมาก แต่ไม่ได้แปลว่าหุ้น700ตัวแพงไม่จริงครับ
ครับ
ดังนั้น key คือ <coughs> เราน่าจะไม่ได้ทำการบ้านมากเพียงพอมีประโยคนึงที่พี่พูดกับตัวเองว่าทำดีไม่ได้ดีคือทำดีไม่มากพอนี่อย่างคม <coughs> นะ
<laughs>
คีย์ก็คือว่า ถ้าวันนี้เรายังบอกว่าเฮ้ยหุ้นทั้งตลาดแพงหมดแล้วเนี่ยแปลว่าเราอะยังทำงานหนักไม่พอครับต้องหาหุ้นนั้นให้เจอครับจริงๆมันมีอยู่ตลอดเวลาครับ
อืมแล้วอีกประเด็นตั้งแต่ตอนเริ่มตอบก็คือเก็บเงินไว้รอซื้อนาน หลายเป็น10 ปีเงี้ยก็คือเวลาดูผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยมันต้องมาเฉลี่ยทุกปีต้องไปเฉลี่ยปีที่เราแบบฝากไว้ในออมทรัพย์ด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ซึ่งพอรวมแล้วมันก็จะน้อยมากใช่ไหมครับ
น้อยมากใช่ครับ
อืมโอเคขอบคุณสำหรับคำถามนะครับอันนี้